เราเนี่ยนะครับ ได้ ปฏิบัติการในการที่จะพยายามดึงประเทศที่ตกเป็นเหยื่อ หรือประเทศที่เห็นว่าการกระทำของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเป็นความผิดกฎหมายสากลอย่างร้ายแรง ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ด้วยนะครับการบังคับใช้แรงงานนะครับหลอกลวงแล้วก็การฉ้อโกงพี่น้องประชาชนทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็เอาเงินมาฟอกไปทำธุรกิจอื่นๆเราต้องดึง ทั้งโลกเลยมาร่วมกันซึ่งปฏิบัติการนี้นะครับท่านผบ.ตร.และท่านจเรตำรวจแห่งชาติเนี่ยจึงได้มาตั้งวอร์รูม แล้วเดี๋ยวจะมีต่างประเทศเนี่ยนะครับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายหรือตำรวจต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศที่เป็นเหยื่อจะมาร่วมปฏิบัติการในวอร์รูมนี้ด้วยนะครับเราคงต้องใช้โลกล้อมแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็ประเทศที่เป็นที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับเพราะว่า ไม่ว่าจะอยู่แนวชายแดนหรือลึกเข้าไปเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะ เข้าไปกวาดล้างจับกุมได้หรอกครับมันเป็นเขตอธิปไตยของประเทศเขา นะก็ต้องให้เขาเลือกเอาถ้าเขาเลือกที่จะรับรายได้จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์จากพวกมิจฉาชีพ ก็ต้องไม่ได้รับรายได้จากคนที่สุจริตทั้งโลกนะครับก็เรียกร้องนะครับทุกประเทศทั่วโลกเลยที่ตกเป็นเหยื่อต้องร่วมมือกันนะครับ แล้วผมเรียนนะฮะว่าตามที่ปรากฏเป็นข่าวเลยนะครับ ของประเทศนักวิชาการของประเทศสิงคโปร์ที่ออกมาวิเคราะห์ว่าการปฏิบัติการกวาดล้างคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเป็นลักษณะของการจับแต่ ปลาซิวปลาสร้อยนะครับตัวใหญ่ไม่กระเทือนเลย ท่านดูนะครับว่าตึก25ชั้น18ชั้น ตึกสกายนะครับ คาวคาสิโนหรือ โอสเมดนะอีกรอยัลคาสิโนเต็มไปหมดเลยที่เราเคยส่งข้อมูลไปนะครับหรือตามที่แอมเนสตี้ประกาศมาว่ามีตึกต่างๆทั้งหมดอีก53จุด ในประเทศกัมพูชาเนี่ยถูกกวาดล้างแน่ครับ ไม่มีข่าวเลยนะมีถูกจับนิดๆหน่อยๆนะครับก็ แต่ก็ยังดีนะฮะที่เริ่มจับก็ขอความร่วมมืออย่างจริงจังและจริงใจในการกวาดล้างนะครับ ข้อมูลเปิดพวกนี้ผมอยากให้ทางการกัมพูชาได้เข้าไปกวาดล้างนะครับแล้วก็ส่งผู้ต้องหาหรือประสานความร่วมมือมาแล้วขอให้ดำเนินคดีกับ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังไม่ว่าจะเป็นนายทุนหรือเจ้าของตึกเองนะครับ ก็เรียนหลายครั้งแล้วนะครับว่าเราเคยส่ง กำลังไปอย่างถูกต้องนะครับมีการประสานความร่วมมือกันอย่างถูกต้อง โดยในส่วนของตำรวจเราที่นำไปเนี่ยก็มีท่านจเรตำรวจแห่งชาตินะครับ ในขณะนั้นเนี่ยนะครับเป็นผู้ช่วยผบ.ตร.กับท่าน รองผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์เราท่านพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญนะครับเอากำลังไปอยู่ที่นั่น เพื่อจะเอาข้อมูลบุคคลตามหมายจับประมาณ400กว่าคน ข้อมูลจุด ในขณะนั้นนะฮะในปีนั้นเนี่ยที่ไปเนี่ยประมาณปี66นะครับข้ามไปเนี่ย ไปพร้อมกับข้อมูลของจุดที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์อีกประมาณ19จุดในขณะนั้นนะฮะ ไปอยู่ตั้งนาน จับอะไรไม่ได้เลยครับก็กลับมามือเปล่า ก็เนี่ยแหละครับคือความร่วมมือที่เคยได้รับขอบคุณครับ